นะครับ มาชมสวนพระนายกันครับ จะทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อกินมะพร้าวครับ
อ๋อกินมะพร้าวอะไรไอ้นี่ต้นมะละกอ
เอาแล้วคอยดูนะครับเราจะกินมะพร้าวกันยังไง
กินมะพร้าวเลยต้นมะละกอ
ครับ กินแบบตีใหญ่
เอาล้างหน่อยก็ได้ครับ ไม่เอาล้างในนั้นด้วยก็คือบ่อปลายมันจุ่มเออ
เอาของเราปลอดสารพิษ
นะครับจะกินลูกไหนครับ
อ่าลูกนี้ครับลูกนี้
อ่าลูกนี้ครับ
ลูกนี้น่าจะสด
อ่าชี้มาเลยครับ อ่าครับให้จับกล้องผมถ่ายต่อ เรามีเครื่องมือเราจะกินสดๆนะครับมะพร้าวของเรา ตรงนี้เนาะ กินมะพร้าวโดยที่ไม่ออกต้น เราจะกินยังไงครับสูงขนาดนี้ เอาหลอดดูดไหมครับ
ดูของตัวเองนะครับว่าใหญ่หรือเล็ก
เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ครับ มานี่ครับ บันไดครับ นะดูไม่ได้เหรอครับ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
สดครับเอามานี่ ระวังอย่า
อ่าผู้เชี่ยวชาญด้านการแหย่ครับ แหย่เข้าหรือเปล่า
นี่มันอันนี้มันวิชาของนี่เลยนะ
ตีใหญ่ครับ
ตีใหญ่ใช่ไหม
แต่เราคือตีหิต
นี่นั่น
<laughs> ติดแล้วครับติดแล้ว
ติดหรือหลุด ติดหรือหลุด
ใช่เราเรายังไม่ทำลายธรรมชาติเราจะดูดเอาแต่น้ำข้างในมัน
บอลลูนครับ
ดูดน้ำเลี้ยง
หรือว่าให้มีอากาศ
ข้างบนนี่ครับ
ส่วนข้างบนสิครับ
ไอ้นี่การกินของสดมันง่ายอย่างนี้เลยครับ
มาเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะถือสว่าน มาเรียบขึ้นมา ดูกินมะพร้าวครับ
กินมะพร้าวครับ
ไม่ขมครับไม่ขม
รสชาติกำลังดีฮะ
รสชาติที่คุ้นเคยครับ
สดสดวะ
อร่อยอร่อยโอ้ยหวานยิ่งกว่าที่เราเอาจากออกจากต้นอีกนะ
เขาก็กินแบบนี้ก็สั่น
เอาอีหลีเนี่ย
เออ
หวานหวาน แซ่บแซ่บ
กินไปเลย โอ้มีโอ้มีอุณหภูมิมีมือปากอุณหภูมิ
แป๊บหนึ่ง อ๋อไม่มีไม่ไม่มี
อ๋อเย็นน้ำมาหวานกล้วยดีวะ
โอ้ยหวานอีหลี
อ๋อมันไม่ได้โดนไอ้นี่มันไม่โดนเหล็กโดนอะไร
ใช่มันมันเหมือนไวน์ไง
เหรอ
ไวน์อ่ะเออ
ไว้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 ไหว
ถังหมักอ่ะ ใช่
กินกินเบิด
อีหลีเบิดแล้ว
ไอ อะไรอุ้ยต่อได้เดี๋ยวตัดตัดท่อให้
<laughs> ตัดลิ้นนะ
เอาดูต่อเร็ว
เออ
กูตัดหลอดให้มึง ไม่ไม่อมไม่อมแค่ไหนเมื่อกี้
หมดแล้ว
ดูจนน้ำหมด
ค่อยๆเอาวันโมเบิร์ดเด่นนอนี่ว่า ออกหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เดี๋ยวดูดเนื้อมันได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับเนื้อ
โอเคเอาไว้เงี้ย
ถ้าถ้าจะดูดเนื้อต้องไปที่โต๊ะครับ
เนื้อเนื้อ
คือ
เนื้อเนื้อยำหมดแล้ว
บางคนจะถามว่าบางคนอาจจะมีแบบไอ้คำถามพี่ยาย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 ฟังบางคนอาจจะมีคำถามในใจทำไมไม่ตัดลูกมะพร้าวลงมาเราผ่าอย่างนี้ดีคือทำอย่างเงี้ยเราได้กินน้ำมันแล้วเราปิดรูปุ๊บประมาณมาเดือนหนึ่งมันก็จะปิดรู
ใช่
น้ำกับเนื้อมันจะมาเหมือนเดิม
เออกลายเป็นมะพร้าวกะทิ
ใช่มันมันจะผ่าน
ใช่
เรากินได้ตลอด
ใช่กินได้ตลอดปี
ใช่
บางคนจะงงว่าทำไมไม่ทำง่ายๆวะ
โอเค
ใช่
ต้นนี้ผ่านเดี๋ยวต้นนี้เราเราจะตอนนะครับ
นะ
โอ้ยแซ่บแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเรามาดูกัน
นี่ครับ อีกเดือนหนึ่งเรามาดูกันครับ
เออ
จำได้ไหมมีสองรูตัวนี้รูดูดตัวนี้คือรูอากาศ
ใช่ อ่ะ
ถ้ามันดูดออกเร็วเยอะเกินไปเราจะปิดรูอากาศ
ใช่ใช่
อีกสองเดือนมาดูกัน
มันเป็นหลักกลศาสตร์
อีกสองเดือนมาดูกันลูกเดียวกันนี่แหละ
ใช่